สวัสดี สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องก๊อฟลูกแม่พวงแก้วนะครับ วันนี้ ผมจะพามาทานซาลาเปากันนะครับซาลาเปานะ ผมกำลังทำซาลาเปากินนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดี ทำคลิปดีต่อไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อันนี้ ก็มาดูซาลาเปาครับกำลังเดือดเลยดู นี่ฮะผมจะเปิดให้ดูฮะ ซาลาเปานะครับท่านผู้ชม ซาลาเปาหรือมันโถนั่นเองนะ เป็นไงครับน่าทานไหม เดี๋ยวเรามาสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาสุกก่อน เดี๋ยวผมลองจะจิ้มจิ้มดูนะโอ้โห อย่างนี้นะทานได้เลยนะฮะเนี่ย นะมันนุ่มมันเด้งด้วยนะ <coughs> ซาลาเปาไส้ไส้หมูนะไส้หมูไส้ไก่ไส้หมูแดงนะ เดี๋ยวเรามีผักด้วยนะ เดี๋ยวผมจะ มามามาทานให้ดูมันชิมให้ดูนะ เนี่ยมันเด้ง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 เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวมาทานให้ดูเลยนะครับ